สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto News สายกาวนะครับผมเนาะช่องนี้นะครับก็จะเป็นการนำเสนอข่าวหรือว่าอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ cryptocurrency ของเรานั่นเองนะครับผมเนาะซึ่งจะมีข่าวไม่ว่าจะเป็นข่าวที่มาปัจจุบันหรือว่าข่าวที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอะไรประมาณนี้ก็เดี๋ยวผมจะ ทำการอัปเดตให้เพื่อนๆเรื่อยๆนะครับผมเนาะสำหรับวันนี้ก็จะมีข่าวอยู่ข่าวหนึ่งนะครับผมที่อาจจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆเนาะที่คนที่กำลังถือเหรียญ Cardano อยู่นะครับผมก็ก็บอกว่านะครับอันนี้ก็เป็นพาดหัวข่าวนะครับ Cardano กำลังจะมีเหรียญ stable coin ตัวแรกของตัวเองในเร็วๆนี้นะครับผมเนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับผมเนาะสำหรับสำหรับตัวผมนะเพราะว่า บางเจ้าเขาก็ทำเหรียญ stable coin ของตัวเองกันแล้วนะครับผมซึ่งซึ่งก็ค่อนข้างเป็นที่ ผลดีเลยทีเดียวนะครับผมเนาะอย่างเหรียญพวก stable coin อย่างเช่น ยู เอส ดี ที นะครับผมก็เป็น stable coin ที่ค่อนข้างเสถียรตอนนี้แล้วก็มีคนนิยมใช้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเนาะในอนาคตถ้าสมมติว่า Cardano ได้ทำตัวนี้ขึ้นมานะครับผมก็อาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับผมที่ให้ให้ได้เขาเรียกว่าให้ได้ใช้เหรียญต่างๆที่เป็น stable coin ได้หลายอย่างนะครับผมเนาะเพื่อทำการแลกเปลี่ยนนะครับผมเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อข่าวกันเลยนะครับผมเนาะเนื้อข่าวเท่า ตามที่เขาได้กล่าวไว้นะครับผมเขาบอกว่า บริษัทพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ COTI นะครับผมขอเรียกว่า COTI นะครับผมก็ได้ออกมาประกาศว่านะครับผมจะออกเหรียญ Stablecoin ตัวแรกนะครับผมซึ่งจะออกแบบ บนใช้งานบน Cardano ของเรานั่นเองนะครับผมเนาะข่าวดังกล่าวครับได้เปิดเผยครั้งแรกโดยนายชาลฮอว์กินสันนะผู้ก่อตั้ง Cardano นะครับและนายชาฮาร์นะครับผมเนาะชาฮาร์บาคิปสันนะครับถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับผมเป็น ซี อี โอ ของ COTI นะครับผม COTI ก็ จะประมาณนี้เลยนะครับผมซึ่ง ซึ่งจะเป็นตัว ระบบพัฒนาซอฟต์แวร์หรือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนสกุลเงินดิจิตอลนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกมี PayPal ระบบทำธุรกรรมการเงินต่างๆนะเป็น PayPal AirPay นะครับอะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะนะครับก็ อยู่ประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคก็คร่าวๆเนาะนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาต่อกันตรงนี้เลยนะครับผมเนาะเหรียญ Stablecoin ดังกล่าวนะครับจะถูกเรียกว่า Djed นะครับหรือว่า Djed นะครับผมเนาะก็ถ้าเรียกสั้นๆเลยนะครับก็จะถูก เอามาเพื่อส่งเสริมนะครับการเติบโตของระบบนิเวศของ Cardano นั่นเองคือระบบภายในของเขาเนาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในช่วงที่บล็อกเชนเริ่มให้มีการสนับสนุน สัญญา Smart Contract เนาะนะครับและผู้ที่ และผู้ที่เริ่มคาดหวังการพัฒนาแพลตฟอร์มของ DeFi นะครับผมก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับแล้วก็บนบล็อกเชนได้มีขนานนามว่าเป็น Ethereum Killer นะครับผมซึ่งผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้เขาจะมาเป็น มาเป็นคู่แข่งกับ Ethereum ได้ป่ะเนาะเพราะว่า Ethereum เขา เครือข่ายเขาค่อนข้างแข็งแรงเลยทีเดียวเนาะอันนี้ก็ดูต่อไปนะครับผมเนาะอ่าโอเคจากในข่าวเขาบอกว่า Djed คืออะไรและทำไม Cardano ถึงต้องการเหรียญ Stablecoin ตัวนี้นะครับผม Djed เป็นเหรียญ Stablecoin ที่ออกมาให้มีมูลค่าคงที่นะอย่างเช่นพวกสมมุติว่าเป็น ยู เอส ดี ที เงี้ยให้แบบอยู่ใกล้หนึ่งดอลลาร์ที่สุดนะเพื่อที่จะให้เป็นเสถียรภาพของเงินตัวนั้นนะเหมือนคล้ายๆว่าเป็น ยู เอส ดี เงี้ย ยู เอส ดี ก็อยู่ที่ประมาณสักหนึ่งดอลลาร์นะหรือว่าถ้าสมมติว่าเทียบกับไทยบาทก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ อะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะนะครับ อ่าเขาบอกว่าซึ่งจะใช้ประโยชน์ <coughs> ได้ใน Smart Contract นะครับผมและ บนบนเขาเรียกว่าบล็อกเชนของ Cardano นั่นเองเนาะเพื่อรักษามูลค่าให้ใกล้เคียงกับหนึ่งดอลลาร์มากที่สุดนะครับผมตรงนี้ก็ค่อนข้างต้องทำให้ได้นะถ้าสมมติว่าถ้าทำได้นี่ผมคิดว่ามันจะเป็นส่วนดีมากๆเลยนะครับผมเนาะสำหรับตัว Cardano นะครับผม นะครับและเพื่อให้บรรลุนะครับผมสิ่งที่ Djed จะรักษา เงินทุนสำรอง Coinbase ไว้นะครับแล้วก็สามารถควบคุมแล้วก็ขุดและเผาสินทรัพย์นะครับผมเพื่อทำให้เหรียญตัวเนี้ยมันอ่า stable หรือว่าหรือว่าเสถียรนั้นไม่ให้ผันผวนนั่นเองนะครับผมเนาะ ก็คือพูดง่ายๆคือถ้าสมมุติว่ามันมีการขึ้นอย่างรุนแรงหรือว่าอะไรเงี้ยเขาก็จะเผาเหรียญเพื่อให้ราคาตรงเนี้ยมันอยู่ที่ประมาณสักหนึ่งดอลลาร์อะไรประมาณนี้เนาะอันนี้ก็เป็นระบบภายในของเขานะผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะเพราะว่าเขาออกมาบอก คร่าวๆนะครับผมยังไม่ยังไม่ได้บอกมาชัดเจนนะครับผมเนาะอันนี้ก็จะเป็น <coughs> ชาร์ตของเขานะหรือว่าเป็นภาพที่เขาได้แสดงการ แลกเปลี่ยนนะครับผมเนาะอันนี้ผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนะก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็จะเป็นการแลกเปลี่ยนแบบค่าธรรมเนียมนะครับผมแล้วก็ค่าค่าฟรีต่างๆเนาะในการแลกเปลี่ยนเหรียญดิจิตอลต่างๆนะนะครับผมนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะนะครับ นะครับทั้งนี้เขาบอกว่าตัว Djed หรือว่า Djed ของเรานะครับผมก็จะมีทั้งหมดประมาณสองเวอร์ชันนะเวอร์ชันเวอร์ชันแรกก็จะออกแบบมาเพื่อแบบว่าเป็นสื่อกลางนะครับในการแลกเปลี่ยนเป็นหลักนะครับผมเนาะของสกุลเหรียญดิจิตอลต่างๆนะครับผมเนาะแต่รุ่นถัดไปนี่เขาก็บอกว่าจะ เป็นการทำสัญญาหรือว่าจะอยู่ที่ Smart Contract นะครับโดยใช้โมเดลการกำหนดราคาและค่าธรรมเนียมแบบ dynamic นะครับเพื่อตอบสนอง เหตุการณ์ต่างๆนะครับให้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับผมเนาะแล้วก็มีการ สำรองที่เหมาะสมมากขึ้นอะไรประมาณแล้วก็ปลอดภัยมากขึ้นด้วยนะครับผมเนาะนะครับเมื่อมีการทำพวก เกี่ยวกับการธุรกรรมหรือว่าดำเนินธุรกรรมพวกแพลตฟอร์มของ DeFi ต่างๆนะครับผมมันก็จะปลอดภัยมากขึ้นอะไรประมาณนี้เนาะเขาก็ได้บอกมาอย่างนี้นะครับผมนะนะครับ แล้วก็นายชาวบากิฟสันนะครับผมนะชาฮาบนะครับผมก็เป็น ซี อี โอ ของโคตินะครับผมก็ได้กล่าวในการประชุมเนาะซึ่งผ่านมาประมาณวันสองวันนะครับผมก็บอกว่า Stablecoin เนี่ย เช่น Djed เนี่ยนะครับผมก็ จะช่วยให้ผู้บริโภคนะหรือว่าผู้ใช้นะครับผมเนาะสามารถควบคุม ทำเขาเรียกว่าอะไรคุมการทำธุรกรรมของตัวเองได้ดียิ่งขึ้นแล้วก็มูลค่าที่คงที่และ มีค่าธรรมเนียมที่ต่ำนะครับผมเนาะก็จะประมาณนี้เลยแล้วก็ปัจจุบันก็จะมีบล็อกเชนต่างๆนะครับ กำลังใช้พวก Stablecoin นะครับเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเนื่องจากเขาได้รับอนุญาตให้สามารถแลกเปลี่ยนมูลค่าได้โดยตรงนะครับผมไม่จำเป็นต้องคำนึงถึงระยะทางของผู้ส่งและผู้รับนะครับผมเนาะจึงทำให้ตัว Djed ตรงเนี้ยก็ อาจจะเข้ามาช่วยในเรื่องของ กับปรับปรุงวิธีการชำระเงินต่างๆในแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มต่างๆด้วยนะครับผมเนาะอันนี้ก็เป็นข่าวที่ค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะดีนะครับเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเพิ่มเข้าไปอีกสักตัวนึงเนี่ยผมว่าน่าจะมีอะไรสนุกขึ้นมาแน่นอนนะครับผมเนาะแล้วก็ อาจจะมีผลต่อเหรียญ Cardano ก็ได้นะครับผมซึ่ง ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ไม่นอนนะครับว่าอาจจะเป็นการดีดตัวสูงขึ้นหรือว่าเป็นการ drop ลงอันนี้ผมก็ได้แค่คาดการณ์นะครับผมเพื่อนก็อย่าเชื่อผมทุกอย่างนะครับผมเนาะอันนี้ก็จะข่าวก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะถ้าข่าวนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับผมเนาะก็จะเป็นการนำเสนอข่าวที่ ครั้งแรกของผมเนาะหรือว่าเพิ่งหัดทำเนาะก็ขออภัยด้วยถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะปรับปรับปรุงเรื่อยๆนะครับผมเนาะก็ขอขอบคุณมากๆเลยที่เพื่อนๆเข้ามาให้กำลังใจผมนะครับสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้เลยนะครับผมขอบคุณมาก